สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival เช่นเคย เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทางผมได้รับเกียรติจากทาง Harley-Davidson Thailand และก็สิงคโปร์คัดเลือกให้ทีมงาน MotoRival เราเป็นสื่อเจ้าเดียวในประเทศไทยได้รับโอกาสบินไปที่มาลากาประเทศสเปน เพื่อทดสอบรถ Harley-Davidson ใหม่ตระกูล Softail ด้วยกันทั้งหมด 5 รุ่น โดยมีอีกไฮไลท์หนึ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือการทดสอบ Harley-Davidson Livewire รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าทรงพลังมากที่สุดคันหนึ่ง หากเพื่อนๆยังไม่ได้รับชมกัน สามารถกดที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบน หรือดูที่ลิงก์ใน description ด้านล่างได้เลยครับ กลับมาที่ Harley-Davidson Livewire อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีแผนที่จะทำตลาดในประเทศไทย แต่ทว่าวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้มาฝากกัน โดยทาง Harley-Davidson ได้นำเจ้า Livewire นี้ไปบันทึกสถิติที่สนามอินเดียนาโพลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ในการวิ่ง drag ซึ่ง Livewire ทำตัวเลข 1/8 ไมล์หรือ 201 เมตร ได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 7.017 วินาที และ 11.156 วินาทีสำหรับการวิ่งในระยะ Quarter Mile หรือ 402 เมตร ส่วนความเร็วตอนเข้าเส้นที่ระยะ Quarter Mile ก็จะอยู่ที่ 177.9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจากตัวเลขดังกล่าวนี้จึงส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เร็วที่สุดในระยะ Quarter Mile ทันที จากข้อมูลที่มีการบันทึกเอาไว้ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามเรากันด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ facebook.com/motorival ฝากกดไลค์กด See First ติดดาวเอาไว้เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลก ในขณะที่ YouTube Channel MotoRival นี้ก็ขอฝากเพื่อนๆครับ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับ วันนี้ผมพล MotoRival ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ